สาระน่ารู้เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลในกรณีตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าไม่มีสิทธิ์ในระบบทะเบียนประวัติ อี พี ที่สอง กรณีตรวจสอบสิทธิ์พบว่าไม่มีสิทธิ์ในระบบทะเบียนประวัติ ปัจจุบันกรมบัญชีกลางมีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่นายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาลบันทึกในระบบทะเบียนประวัติโดยอัตโนมัติ ดังนั้นหากข้อมูลที่บันทึกไม่ถูกต้องครบถ้วน ระบบจะประมวลผลเป็นไม่มีสิทธิ์ ซึ่งการขึ้นไม่มีสิทธิ์ดังกล่าวเกิดจากหลายสาเหตุ และเราจะขอคืนสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลได้อย่างไร มารับฟังกันเลยค่ะ
ในกรณีที่เราตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลแล้ว ระบบขึ้นสิทธิ์ว่าไม่มีสิทธิ์ เนื่องจากตัดสิทธิ์ตามหนังสือเวียนที่ กคศูนย์สี่หนึ่งหกจุดสามทับวหนึ่งหกเก้า ลงวันที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นการตรวจสอบข้อมูลนับปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับสาเหตุนั้น เกิดจากกรมบัญชีกลางตรวจสอบสถานะข้อมูลการสมรสที่ปรากฏในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ กับข้อมูลของกรมการปกครองแล้วพบว่าข้อมูลการสมรสในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐไม่ถูกต้องและไม่เป็นปัจจุบัน สำหรับขั้นตอนการขอคืนสิทธินั้นให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายทะเบียนสวัสดิการรักษาพยาบาลปรับปรุงแก้ไขข้อมูลการสมรสของบุคคลดังกล่าวในฐานข้อมูลในระบบทะเบียนประวัติให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน สอง ส่วนราชการของผู้มีสิทธิ์ต้องจัดทำหนังสือถึงกองสวัสดิการรักษาพยาบาลกรมบัญชีกลางเพื่อขอคืนสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลให้กับบุคคลดังกล่าว พร้อมแนบเอกสารดังนี้ค่ะ หนึ่ง สำเนาทะเบียนหย่าหรือคำสั่งศาล สอง สำเนาทะเบียนสมรสปัจจุบัน สาม คำสั่งบรรจุเข้ารับราชการของบุตร กรณีผู้อาศัยสิทธิ์เป็นบิดาหรือมารดาค่ะ
เรามาดูอีกหนึ่งกรณีนะคะ ในกรณีที่เราตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาล ระบบขึ้นสิทธิ์ว่าไม่มีสิทธิ์ โดยจะต้องส่งเอกสารที่บันทึกให้กรมบัญชีกลางตรวจสอบ สำหรับสาเหตุนั้น เกิดจากนายทะเบียนบันทึกข้อมูลของเอกสารอ้างอิงความสัมพันธ์ หรือสถานภาพการสมรสไม่ถูกต้อง สำหรับขั้นตอนการขอคืนสิทธิ์นั้น ให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ ส่วนราชการทำหนังสือแจ้งกรมบัญชีกลาง เพื่อขอคืนสิทธิ์ พร้อมแนบสำเนาเอกสารอ้างอิง ที่บันทึกในระบบของผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ แล้วแต่กรณี อาทิเช่น หนึ่ง สำเนาสูติบัตร หรือสำเนาทะเบียนบ้าน สอง สำเนาทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนหย่า สาม สำเนาทะเบียนรับรองบุตร สี่ สำเนาคำพิพากษาของศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะ
สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารยินดีให้บริการ อี พี ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารมีหลายช่องทาง ตามที่ปรากฏบนหน้าจอ